สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้หมู่บิวสิพาพี่น้องไปเก็บเห็ดเนาะค่ะพี่น้อง ไปกันเลยค่ะ ไปชมกันเลย เก็บนำหมู่บิวเลยเด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องค่ะ เบิ่งเห็ดตะไคร้ค่ะ เห็ดตะไคร้เขียวหลายหลายพี่น้อง ตัวข่อยก็เก็บเอา เก็บเอา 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 เร็วๆ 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 ฟ้าวๆ ฟ้าวๆ คนสิมา คนสิมา เก็บเห็ดเว้าเสียงดังบ่ได้ค่ะพี่น้อง เก็บม่วนค่ะ เบิ่งแหน่ค่ะ อยู่ใกล้ๆ กันเลยค่ะพี่น้อง ค่ะ ผู้หนึ่งก็เก็บเอา เก็บเอา อีกผู้หนึ่งก็ โอ้ย อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว มดแดง มดแดง มดแดงหลายหลายค่ะพี่น้อง เก็บม่วนฮ้ายพี่น้องเอ้ย ไผว่าเมืองอีสานแล้งอยากจูงแขนเข้ามาเบิ่ง ไผว่าเมืองอีสานเศร้าอยากจูงเจ้ามาเบิ่งแยงซั้นแหล้ว พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เก็บไปเลยค่ะ เก็บม่วนๆ ค่ะพี่น้อง เก็บของกินอยู่นำบ้านเฮาเนาะค่ะ ไปไสก็บ่อดอยากพี่น้อง ลงน้ำก็มีปลา ในนาก็มีข้าวเนาะค่ะ มีบักหอยเชอรี่พร้อมค่ะ ซุมื้อนี้ หลายค่ะพี่น้องเบิ่ง ฟ้าวเก็บเอาเนาะค่ะ ทั้งฟ้าวเก็บทั้งบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปเนาะค่ะ เพราะว่าคนหลาย ถ้าเฮามัวแต่ถ่ายคลิปอยู่ เฮาก็จะบ่ได้เห็ดปานใดเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดอกงามๆ เลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ หมู่บิวย่างไปย่างไป ไปพ้อเห็ดปวกค่ะ ก็เลยเอิ้นหมู่มาเอาค่ะพี่น้อง เร็วๆ เร็วๆ อย่าเว้าแฮง เห็ดปวกนี่คือเห็ดวิเศษเด้อค่ะ เลือกคนพ้อค่ะ หาหมดมื้อบ่พ้อก็มีค่ะ จ้ะ นี่ หมู่บิวก็พ้อก็เลยได้นิดหน่อยค่ะพี่น้อง อันนี้เห็ดตะไคร้เนาะค่ะ ก่อนสิกลับบ้านเนาะค่ะ อยู่ข้างกันนั่นล่ะพี่น้อง ค่ะ นี่ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง บอกหมู่มาเอาค่ะ อันพุ้นก็มีค่ะ นี่ค่ะ ผลงานมื้อนี้ สรุปผลงานก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องหมู่บิวแชนแนลแหน่เด้อค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ คลิปนี้หมู่บิวกะสวัสดีค่ะ